บรรยากาศดียามแลง
โอ้ชุดท้ายไปว่าเจ้ามาว่ะ
กลางทุ่งนาครับ
หาไปใกล้
ที่อำเภอฝาง
มันอยากให้เถียงนะ
<laughs> เอ
เนี่ยยายจ้า
อ ป้าไปห่อป่าป่ะลุงป่ะ ไปดูป่าป่ะ
เจ้าบ่
ปุ่นกะ ปุ่น
ลาบ่
บ่อป่า โอ้บรรยากาศดียามแลงนี่นะ เนาะ ไปดูบ่อปลากันครับ เปิ้นเอางัวปิกบ้านหมดแล้วเนี่ยด่า โอ้มีจุด ระเบียงชมวิวด้วยหาลุง เนี่ยหน้าเนี่ยจุดระเบียงชมวิวอะฮะ <laughs> ยามเย็นยามเย็นครับที่อำเภอฝาง ยามเย็นที่อำเภอฝาง เนาะ โอ้โน่นวัว บรรยากาศแบบ slow life ครับนี่ เนี่ยด้านหน้าที่เห็นตรงนี้คือ ดอยผ้าห่มปกนะครับเนี่ย ดอยผ้าห่มปกก็คือดอยที่มีความสูงเป็นอันดับสองรองจากดอยอินทนนท์นะ สูง จากระดับน้ำทะเลนะครับเนี่ย ใครที่ชอบแนว adventure ชอบแนวปีนป่ายปีนเขาเนี่ยครับดอยผ้าห่มปกอยู่ที่อำเภอฝางครับ โอ้บรรยากาศยามเย็นพ่อแม่พี่น้องเลย มาดูไร่นา โอ้ ตรงโน้นมีบ่อปลา เดี๋ยวพาไปดู โอ้ตรงนี้มีระเบียงชมวิวด้วยเห็นไหม <sighs> ทำงานเพิ่งเสร็จ ก็ มาแวะเนาะ มาแวะหาพักพวกนั่นแหละ <laughs> นี่ มีจุดชมวิวด้วยเนี่ยเปิดเป็นร้านกาแฟนี่ถ้าจะมอนะนี่ดู นะครับ นี่โรงเรียนน็อต โรงเรียนสายอาชีพ ดูพ่อแม่พี่น้อง วิวสวยเด้อ เนี่ยครับ ถ้าเป็นตอนกลางวันตรงนี้ยังมีวัวนะ ตอนนี้เขาเก็บวัวไปหมดละ ดอยผ้าห่มปกเนาะ ไปดูปลาดีกว่า <laughs> ดูปลาดีกว่า วิวดีนะถ่ายสักหน่อยนะ โอ้ โอ้นี่เอาน้ำจากไหนมาเนี่ย น้ำเข้าสวนเข้านาไปลงบ่อปลาโน่นแล้วเนาะ โอ้วิวดีแท้ เฮ้ย บรรยากาศยามเย็น ที่อำเภอฝาง บรรยากาศ slow life เลย โอ้นี่นายต้นพร้าวแล้วเนาะ นายต้นพร้าวแล้วครับนี่ นี่ครับบ่อปลาบ่อปลาบ่อปลา <laughs>
เดี๋ยวก็อย่าตั้ง
เอาอาหารหรือปลาอะไร วิถีชีวิตแบบธรรมชาติอ่ะเนี่ย
ใช่ค่ะ อากาศก็ดีเนาะ
บรรยากาศก็ดีแล้วนะ
ความสงบเลยสื่อตายครับน้ำพระราชที่มันฮดเนี่ยนะ
<laughs>
เอาน้ำกระท่วม ฮดดีกว่า
ปลาอย่างนี้ปลาดุกเนาะลุงเนาะ
เนี่ยฮดได้ตะเกียบ
สนุกสนุก
ปลาดุกแล้วเนาะ
ไฟมันคล้ายเหมือนงม
โอ้ อากาศมันดีเนาะเนาะ
อันยังผู้อย่างนะ
โอ้
โอ้นะ
อยู่นี่สบายใจเนอะ เนาะ ปลาดุกปลาดุก โอ้วิวมันดีแหมหน่อยนี่แหมหน่อยนี่อาจจะบ่เป็นอย่างอี้นะเปิ้น ซื้อตีซื้อตางไปแล้วเปิ้นโถมเราบ่ลุงบ่ ปลาดุก ไม่เห็นมีเลยมีไหนหมด
คุณนะบอกไอ้ผู้เรียนนี่มันต้องโต้นว่าบอกห้าปาก
หึ เห็นมีสักอย่าง
ครับ
ใส่ยาดองละแมลงเนาะลุงเนาะ
ครับหาได้ครับได้ยาดอง
ยาดองหยัง มามายาดองหยัง
ยาดองอย่างก็
ฮะ
บ้านอย่างก็
โอ้ยาดองเต้เลยนะ
เนี่ยยังยาดองเวียงผานะ
เออ
เออเขาจะรีบ
ครับ
ยาดองยังหา
ให้มันเป็นไอ้เขามารีบหมดนะเอามาใส่
ดองด้วยกระดูก
ให้มันได้สี่เหลี่ยมนะ
เงียงผานะครับ
แดดแดดล่มลมตกแล้วได้ตีแล้วเนาะ เออ แล้วหั่นนะ
กินแล้วไม่พลังเลยเนาะ
สองชิ้นอ่ะ
นี่นะ
อย่าดอง
โอ้
เป็นยุคเป็นย่าง
ไม่อยาก
เอานี่
ไม่อยาก
เออก็ได้
เนาะ
ซีซิวได้กี่อ่ะ เอาอย่างมาดองน่ะไอ้
เหล้าต้มเนี่ยครับ
ต้มน่ะโอ้เราต้มมันมี
มีกี่ดีเกียร์
ฮะ
น้ำ
35ถึง28
น้ำอะไรเนี่ยของโยกนะ
โอ้
28
สุดยอด
การ35ลง
บัว
การที่ป้องกันนี่กันเนี่ย
เออ บรรยากาศดีนะครับ ยามค่ำยามแลงเนาะ ของอำเภอฝางนะ โอ้ยังมีทุ่งนาเห็นอยู่นะ นึกว่ามันมีทุ่งนาเห็นละบรรยากาศธรรมชาติ slow life เลยครับนี่ โอ้ <laughs> โอ้ยามค่ำยามแลง
โอ้ย